หลังจากขันน็อตออกแล้วก็เราก็จะเอาฝาครอบออกนะครับ
ดันลงไปดันลงไปง่ายดันลงเออมันจะดังแก๊กแบบดันลงเออเอากดตัวตึงออก
อาจจะมีปิดล็อกข้างบนด้วยข้างล่างด้วยนะครับ
รถที่สันไดมันสิมี มันสิมีอันเป็นอันนั้นล็อกมันหรอ
มือเราช่างฝีมือเราขึ้นไปแล้วนะครับ
เอาไว้เดี๋ยวเลือดเหลือแต่ไก่
มันมีประมาณกี่ช่วงครับพี่ตำนอง
อ่ะสี่นั่ง
ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงเออเหลืออีกตัวหนึงเหลืออีกตัวนี้
สามถึงสี่ช่วงนะครับ จะมีปิดล็อกอยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่ข้างบน
โอเคเอารับระวังระวังระวัง
เสร็จแล้วเอาฝาหน้าเอาขึ้นหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะติดสายตรงนี้นะ
นี่เอาซ้ายตัวนี้ขึ้นครับเอาขึ้นดีสอบผมขึ้นก่อน
โอเค ตอนนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับ
ใส่มาซ่อมนั้นสั่งทำสั่งทำ
อ่า เสร็จแล้ว
นี่
อ้าวเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ปากเหมือนกัน
ถาดน้ำเป็นยังไง
ก็เอารีโมทเปิดแอร์ดู
อันนี้เราทดสอบดูนะครับ จากการแจ้งข้อมูลว่าตอนนี้น้ำในถาดล้างน้ำรั่ว
เดี๋ยวระวังมือนะ โอ้ยแรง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 ลมแรงลม
ลมลมแรงไหมครับ
เอาตา
อืม
อืมเดี๋ยวรอดูตรง
ครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนะครับว่าทำไมแอร์ถึงมีน้ำหยดลง ตอนนี้มันยังไม่ไหลนะครับ เพราะว่า น้ำที่เกาะอยู่กับท่อนะครับ ที่หนูมันกัดออกนะครับ ตอนนี้หนูกัดออกนะครับ กัดฉนวนหุ้มออก ก็เลยทำให้เกิดไอ้น้ำเกาะที่ผิวท่อ แล้วก็สะสมแล้วก็ไหลลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมเรามาดูอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่เราตรวจเช็คแล้วนะครับรางไม่มีปัญหานะครับ น้ำไม่เต็มรางนะครับ น้ำไหลปกตินะครับ สาเหตุที่ทำให้น้ำหยดลงด้านล่างแอร์ตรงนี้นะครับ ก็คือฉนวนหุ้มท่อที่ไปคอนเดนเซอร์ข้างนอกนะครับ
อันเดิม อันเดิมเลยสาเหตุเดิม
มันมีปัญหานะครับก็คือ
ไอที่มาจำได้ เดี๋ยวฟัง
จะมีน้ำเกาะ
ที่เข้ามาขอบไปขอบที่แรก
อยู่ผิวท่อนะครับ
หนามหนามมันกล่องกัน
มันก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ หนูกินฉนวนออกหมดแล้วนะครับ
อ่านะครับ เราก็แก้ปัญหานะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ตรงที่นะครับ ท่ออัดนะครับมีไอ้น้ำเกาะอยู่นะครับ แล้วก็เอาตัวเฟกนะครับ ไปครอบไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ อ่า ลักษณะงานนะครับ
ปัญหาน้ำมันรั่วเป็นยังไงบ้างทำไมมันถึงรั่ว
อ่า อ่า มันรั่วเพราะว่าหนูมันกัดนะครับ ในช่องนี้เนาะตอนแรกท่อมันจะเป็นท่อสีขาวนะครับหุ้มไว้ ท่อไอ้หุ้มไว้สองท่อเลยนะครับ ท่อดูดแล้วก็ท่ออัดนะครับ มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็ทำเหมือนกันนะครับ ต่อขึ้นไปถึงด้านบนเนาะอะลักษณะงานนะครับ
น้ำมันรั่วลงตรงนี้ใช่ไหม
ครับ น้ำก็รั่วลงตรงนี้นะครับอะเราสังเกตน้ำรั่วจากอะไรรอยเดิมนะครับอะประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ
ลูกค่อยๆนะบนตะลูกให้
ประกอบโครงด้านหน้าใส่เข้าไป ลงล็อกแล้วกดทั้งล่างทั้งบน
เดี๋ยวนะ
กดบนจะมีอยู่ห้าถึงหกตัวห้าถึงเจ็ดตัว ตัวล็อกของยี่ห้อ Star Air แม่น Star Air บ่ล่ะ
Star Air โอเคติดล็อกข้างบนล็อกเสร็จแล้ว
ช่างนี้ไปคำมองไหนเย็นมองนั่น
อืม
ทำแต่เช้า
เอา
ยังไงก็เย็น
เอาน็อต
เย็น
เอาน็อตมา
เอาไปขันไปอยู่ไหมตัวหนึ่ง
ดูผมตัวหนึ่ง
ไปพวก ตัวนี้มันแหลม
กาวบริษัทซะ
เอาประกอบ ตัวนี้ใส่เข้าไปข้างหน้า ใส่ฟ้าหน้าฟ้าหน้าเด้อ.